สวัสดีจ้าเพื่อนๆ Bonjour tout le monde เป็นยังไงกันบ้างจ้า วันนี้ ออกมาซื้อของนะเพื่อนๆนะ ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็อันตรายมาก คือยุโรปตอนนี้ก็เป็นสีแดงหมดแล้วนะเพื่อนๆ ก็ ก็จะบอกเพื่อนๆว่า ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็อย่าเจ็บอย่าไข้นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นทางที่เราจะไป ซื้อของนะเพื่อนๆ ยังไงก็เดี๋ยว วันนี้เราจะไปร้านเอเชียนะเพื่อนๆ ยังไงถ้าสมมุติว่าคนไม่เยอะอาจจะได้อัดภาพให้เพื่อนๆดูกันนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ไม่รับปากนะเพื่อนๆนะ ถ้าสมมุติว่าคนเยอะเกินไป เราก็คงจะไม่ได้อัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆนั้นดูดูดูทางข้างทางสวยไหม นี่แหละ เราก็ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่เบซีเย่นะเพื่อนๆ ก็เป็นร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดนะเพื่อนๆ เป็นร้านเอเชียมาร์เก็ต ก็ เพราะว่าจะล็อกดาวน์รอบสามแล้วที่นี่ที่ยุโรปนะเพื่อนๆ ไงก็ บอกเพื่อนๆเลยว่า อะไรก็ไม่สำคัญเท่า สุขภาพนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะมีเงินแค่ไหน แต่ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็ ก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเพื่อนๆเนาะยังไงก็เดี๋ยวเรา วันนี้เพื่อนๆก็มีหมอกมันลงนะเพื่อนตั้งแต่เช้าเลยฝนตกวันนี้แต่วันนี้มีแดดเพื่อนๆสวยหน่อยวันนี้มีแดดแล้วก็ ก็เลยอยากจะคุยด้วยนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะก็เหงาแหละเพื่อนๆแล้วก็ทุกอย่างล็อกล็อกดาวน์หมดแล้วก็ ก็คิดถึงทุกๆคนนะเพื่อนๆเนาะวิดีโอก็ไม่ค่อยได้อัดหรอกเพื่อนๆช่วงนี้ก็ บอกเพื่อนตรงๆก็ กังวลห่วงสถานภาพการโรค ถึงแม้วัคซีนจะออกมาแล้วก็ตามนะเพื่อนๆยังไงก็การ์ดอย่าตกนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกแล้วก็ สวดมนต์ภาวนาเยอะๆนะเพื่อนๆก็ส่งใจให้เพื่อนๆทุกคนเลย นะแล้วก็ ไม่มีอะไรนะเพื่อนก็อยากจะบอกว่าเออรักเพื่อนๆทุกๆคนเลย ทุกขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามเรามานะเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มมี เพื่อนๆเข้ามาคุยด้วยเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็พันกว่าคนละก็ ไม่ใช่ล้านคนนะเพื่อนๆ <laughs> กว่าจะถึงวันนั้นได้คง ก็คงอีกนานแหละเพื่อนๆไม่เป็นไรหรอก มันไม่เกี่ยวที่ว่าจะอยู่ที่ว่าคนเยอะคนไม่เยอะนะเพื่อนเนาะ แล้วก็เราจะให้เพื่อนๆดูข้างทางนะเพื่อนๆอันนี้เป็นร้านช็อกโกแลต เดี๋ยวถ้าวันไหนที่เขาเปิด วันนี้ก็คงจะเปิดแหละแต่พอดีเราไม่ได้มีโปรแกรมมาเนาะคงเปิดแล้ววันนี้เห็นประตูเปิดนิดนึงเนี่ยเพื่อนๆเป็นเลช็อกโกแลตใช่ไหมเป็นโรงงาน ผลิตช็อกโกแลตเพื่อนๆแล้วก็ ยังไงก็ มีโอกาสจะเข้าไป ดูเขาผลิตช็อกโกแลตนะเพื่อนๆ เออก็ให้เพื่อนๆดูวิว ดูวิว ถนนหนทางกันไปวันนี้นะเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวพอออกไปนอกเมืองนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังแบบ เขาเรียกว่าเป็นช่วงต่อของตำบล ตำบลที่มาจาก แถว ทางกากาซอนนะเพื่อนๆก็จะต่อไป ไปนาโบนแล้วก็ไปเบซีเย่นะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำลังใจนะเพื่อนๆนะแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามเราแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ ทุกๆคอมเมนต์เลยไม่ว่าจะได้ตอบหรือไม่ได้ตอบเพื่อนๆยังไงเราก็ขอขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะบางครั้งก็อาจจะเข้ามาตอบช้า แล้วก็ไม่ได้อัปโหลดตลอดเวลานะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็เนี่ยวันนี้สวยมากเลยเพื่อนบอกตรงๆเพราะวิวข้างทางแถวเนี้ยจะเป็นวิวที่สวยก็จะมีภูเขามีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้หมอกลงเพื่อนๆนะก็ เนี่ยแหละเขาก็เตรียมตัวซื้อของกันนิดหน่อยบนถนนรถก็เยอะนะเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะแสงสวยมากเพื่อนๆวันนี้เห็นไหม เห็นไหม แสงสวยมากเลยเพื่อนๆก็ ฟังเพลงไปนะเพื่อนๆฟังเพลงไปดูวิวไป เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว ออกจาก ออกจากช่วงต่อนี้เราต้องเข้าไปในเมืองภาพในเมืองก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเธอจูดูที่จุดสวยๆแล้วเดี๋ยวเราจะ ส่ง อัดวิดีโอต่อนะเพื่อนๆนะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึง เราก็อาจจะพูดมากอีกนิดนึงก็วันนี้ก็คุยกันนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะบอก ใน หัวข้อเลยว่า ขอพูดมากวันหนึ่งอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆนะคุยคุยกัน คุยกันสนุกสนุกบางทีก็อยากจะไลฟ์เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีคงจะมีคนเข้ามาดูสองสามคนนั่นแหละแค่สองสามคนก็ดีใจแล้วเพื่อนๆเออเนาะ จ้ะก็เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะเพื่อนๆ เออแล้วก็ซ้ายมือนี้เพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดูเห็นไหมซ้ายมือนี้มันเป็นศูนย์เขาเรียกว่าเอมาวิสเป็นสวนไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมด้านข้างซ้ายมือนะตึกเนี่ยตึกสีขาวๆอ่ะ จะเป็นส่วนเขาเรียกว่า เอาของมาให้คนยากคนจนอะไรเงี้ยเพื่อนๆเป็นแบบ ถ้ามีโอกาสก็ใครมีของใช้ที่จะเอาไปใช้มือสองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะเอาไป ไปให้คนจนเอาไปขายต่อให้คนจนในราคาถูกๆเป็นของมือสองอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่างเช่นเก้าอี้โต๊ะแก้วน้ำกาน้ำอะไรพวกเนี้ยจ้ะเขาก็ขายทุกอย่างเลยให้กับคนที่แบบว่าพอเพียงอ่ะเพื่อนๆเหมือนเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆแถวเนี้ย อันนี้ออกทางลัด สวยเพื่อนๆพาถึงถึงขอโทษนะเพื่อนๆแล้วก็ กล้องก็อาจจะ กระเทือนนิดนึงนะเพื่อนๆยัง เขาเรียกไงยังไม่ได้ซื้อกล้องใหม่หรอกก็กล้องตัวเก่านั่นแหละจ้ะของเรา iPhone หกสิบเก้า <laughs> รุ่นใหม่ล่าสุด เออ นะเพื่อนๆ เออจ้ะเพื่อนๆของเราไม่ใช่ iPhone หรอก เออ ของเราก็ ของเราใช้เซียวมี่นะเพื่อนๆเออบอกให้เพื่อนๆรู้ก่อนเพราะว่า
เพื่อนๆตอนนี้ก็ออก ออกจาก เส้นนาโบนมาแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ ตอนนี้จะมีไร่องุ่นเยอะเพื่อนๆเพราะว่านาโบนเนี่ยนะจะเป็นเมืองที่สำคัญของภาคใต้และเป็นเมืองที่สำคัญของของโรมสมัยก่อนเนี่ยคือเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองท่าสำคัญอันดับสองรองจากกรุงโรมเลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีของเก่าของโบราณเยอะแล้วก็เป็นเมืองที่ผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปสมัยโบราณและสมัยโรมันกรีก ก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแล้วตอนนี้คนเขาก็ยังผลิตไวน์ทำไวน์เป็นเมืองที่ผลิตไวน์ที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ของฝรั่งเศสนะเพื่อนๆก็เนี่ยแหละเนี่ยไร่เนี่ยที่รถผ่านเนี่ยคือไร่ไวน์ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเออเนี่ยแล้วก็ ทางซ้ายมือขาไปเนี่ยจะมีไร่ข้าวโพดแต่ช่วงนี้ไม่มีข้าวโพดแล้ว แล้วก็ขวามือนี่ก็ ไร่องุ่นก็ใบร่วงไปหมดแล้วเพราะมันอากาศมันหนาวเนาะเพื่อนๆแล้วก็ช่วงนี้ก็เนี่ยแถบเนี้ยแถบออกไปทางเบซิเย่มงโปลิเย่เนี่ยนะ ก็จะไม่ค่อยมีหมอกแล้วฟ้าเปิดวันนี้ฟ้าเปิดเพื่อนๆก็นี่เห็นไหมนะเนี่ยช่วงนี้จะเป็นเส้นทางที่ผ่านจากต้นไม้ไปสองข้างทางเนี่ยจะไปเจอภูเขาสวยมากเลยเดี๋ยวเราเราจะให้เพื่อนๆดูนะ โอเคเนี่ยก็ สะเทือนมากเลยเพื่อนๆขอโทษด้วยนะเพื่อนๆจ๋า ก็ กล้องระบบรุ่นใหม่ <laughs> รุ่นล่าสุดเลย สุดๆเลยท้ายสุด <laughs> เออ แดดมาแล้ว เพื่อนๆเชื่อไหมแต่ก่อนเนี่ยนะที่เราอยู่ที่บ้านอะเราไม่เคยดีใจเลยนะเวลามีแดดอะ เราจะแบบเฮ้ยร้อนร้อนแบบเบื่อแดดเบื่ออะไรเงี้ยร้อนอากาศร้อน แต่ขอโทษเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่เกือบ ยี่สิบกว่าปียี่สิบเอ็ดปีนะเพื่อนๆก็ปีนี้ปีเข้าปีที่ยี่สิบเอ็ดเพื่อนๆเชื่อไหม ก็แบบดีใจอะเวลามีแดดออกทีไรดีใจทุกทีเลย แบบมีความสุขอะ เขาเลยเข้าใจว่าทำไมพวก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 อ่านักท่องเที่ยวแล้วพวกพวก ชาวต่างชาติอะที่เขาไปบ้านเราอะนะ แล้วเขาดีใจที่เขาเห็นแดดไปอาบแดดนอนอาบแดดตากแดดกันอะที่เราเรียกกันฝรั่งบ้าแดดอะนะเพื่อนๆนี่แหละเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึง ชอบแดดรักแสงแดดเพราะอะไร ชอบเดินชอบออกกำลังกายเพราะว่าเวลาอากาศมันหนาวหิมะมันตกฝนมันตกมันเย็นมากมันติดลบเงี้ยเพื่อน มันออกไปไหนไม่ได้เพื่อนๆ แล้วก็เศร้าสร้อยหงอยเหงาอยู่ในบ้านแล้วก็ไปทำงานกลับมาก็ แดดก็ไม่เจอ ไปทะเลก็ไม่ได้ ลมก็แรงอากาศก็หนาวน้ำก็เย็นเนี่ยเพื่อนๆแต่พอเขาไปบ้านเราเนี่ยเขาก็หลงรักอากาศบ้านเราเพราะอะไรเพราะอากาศบ้านเรามัน ร้อนตลอดเวลาอากาศแสงแดดท้องฟ้าสีฟ้าทุกวัน เพื่อนๆคิดดูดิ ช่วงหน้าหนาวตลอด สามสี่ เดือนเนี่ยไม่เห็นแสงแดดเลยอ่ะ บางทีแดดจะออกก็แบบขมุกขมัวอย่างเงี้ยเศร้านะเพื่อนๆ คือมัน ยังไงดีอะ แล้วยิ่งมีโควิดแบบนี้ด้วยเพื่อนก็คิดดู มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ไปอีกเพราะระบบสภาพจิตใจถ้าใครที่ไม่เข้มแข็งนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ ที่นี่ก็มีสถิติของคนที่ฆ่าตัวตายเยอะมากเลยทางยุโรปเนี่ยก็คือแบบ เศรษฐกิจล่ม แล้วก็ ร้านค้าร้านอาหารเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบาร์ผับ โรงหนังโรงละคร ทุกที่ปิดหมดอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ นะถ้าไม่เข้มแข็งจริงๆนะ แล้วก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจนะเพื่อนๆก็อยู่ยากนะเพื่อนๆก็ก็ก็ต้องเข้าใจสภาพนะเพื่อนๆเนาะก็ มันก็กลายเป็นสถานการณ์แบบที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่สำสำหรับสถานการณ์โลกนะเพื่อนๆและยิ่งแดดมีความสำคัญมากแดดนะเวลาแดดออกนะมีความรู้สึกซึ่งต่างไปจากตอนที่อยู่บ้านเรานะเพื่อนๆเวลาแดดออกนี่เพื่อนๆอันนี้สวน สวนโอลิฟ ทำน้ำงานทำน้ำมันเพื่อนๆผลิตน้ำมันสกัดสกัดเย็น ก็ คือประมาณว่าเหมือนประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ย ไม่เข้มแข็งไม่มีจิตใจที่แบบว่า ให้มีสติอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลานะเพื่อนๆก็ ค่อนข้างที่ ค่อนข้างแย่เพื่อนๆเพราะว่ามันต้อง ทำจิตใจให้ ให้อยู่กับเนื้ออยู่กับตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองมันก็ต้องใช้อะเนาะเราก็เข้าใจแหละเพื่อนๆ คือ ระบบสถานการณ์มันทำให้ทุกคนล้มเป็นโดมิโนเป็นหมดกันหมดทั่วทั่วโลกเลย แล้วก็ เวลาไม่มีแดดมันยิ่งทำให้จิตใจห่อเหี่ยวไงเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่ ทำให้อบอุ่นนะเพื่อนๆอบอุ่นทางกายแล้วก็อบอุ่นทางใจด้วยสองอย่างเลย จ้ะ อันนี้ก็เนาะเพื่อนๆก็คุยกัน สัพเพเหระ ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่แถวเมือง เมืองอะไรนะ ชื่อเมืองอะไรที่เมืองเนี้ยกมองสุสเปนแล้ว
Nissan les Ancerveux.
อ๋อ
Nissan les Ancerveux.
นิซังในซันเซลนีว่าล่ะ ก็นะเพื่อนๆชื่อฝรั่งเศสเรียกยากนิดนึง ก็ นี่แหละเพื่อนๆเอ้ย นี่ไงเห็นเพื่อนเห็นไหมเห็นที่ป้ายไหมนี่แหละ จ้ะ นี่ก็ ก็เป็นเมืองที่อีกเมืองหนึ่งที่ขับผ่านไป ไปซื้อจะไปซื้อของอันนี้ที่เราบอกเพื่อนนะอันนี้เป็นโรงงานผลิตไวน์ เห็นไหมใหญ่มาก ไร่องุ่นของเขาทั้งนั้นแหละที่เราขับผ่านมาเนี่ยนะเพื่อนๆโอเคก็ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆเลยนะถ้าเกิดสมมติมีเสียงอะไร แทรกเข้ามาหรือว่า ยังไงระหว่างการอัดวิดีโอก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ก็ ปีนี้นะเพื่อนๆเออลืมบอกเพื่อนๆไป เห็ดก็ไม่ได้ไปหานะเพื่อนๆเห็ดไม่มีนะเพื่อนๆปีนี้ อากาศหนาวจัดเห็ดไม่ออก แล้วก็พอดีเราถามจากเพื่อนรุ่นพี่คนนึงเขาไปมา เขาก็แบบว่า เขาก็บอกไม่มีเห็ดอ่ะเออแล้วส่วนเพื่อนอีกคนเพื่อนรุ่นน้อง คนไทยด้วยกันนี่แหละจ้ะ ก็บอกไปไกลมากเลยร้อยกว่ากิโลก็ไม่มีเห็ดเหมือนกัน มีไปอย่างไกลเลยแต่ว่าได้สามดอกอะไรประมาณเนี้ย เออไม่คุ้มค่าน้ำมัน ก็เลย ปีนี้ก็เลยไม่ได้ไปเลย เลยไม่มีภาพวิดีโอเก็บเห็ดเลย นะเพื่อนๆก็คงจะเป็นปีหน้าแหละ ก็ แถวนี้นะเพื่อนๆนี้ออกแล้ว แถวนี้ก็เรียกว่าโคลอมเบียนะเพื่อนๆก็จะมีโรงพยาบาลชื่อดังเกี่ยวกับระบบแขนกระดูก กระดูกแขนแล้วก็ขา อย่างเช่นว่าสมมติกระดูกข้อต่อเสีย หรือกระดูก กระดูกหัวเข่าต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนกระดูก ลูกสะบ้า ข้อต่อต่างๆของร่างกายอย่างเงี้ยจะมีโรงพยาบาลของฝรั่งเศสตรงตรงที่โคลอมเบียเนี่ยนะเพื่อนๆดังมากแล้วหมอเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องกระดูกโรคกระดูก นั่นแหละจ้ะก็คุยให้ฟังเฉยๆแหละเพื่อน อยากเล่าให้ฟังอยากคุย เออนะแล้วก็ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยว ใกล้ๆจะถึงเบซิเย่ เดี๋ยวเราจะ เราจะส่งจะอัดวิดีโอต่อนะเพื่อนๆพูดผิดอีกแล้วโอเคเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เราก็จะมาถึงใกล้ๆจะถึงเมืองเบซิเย่แล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆ เห็น château ข้างหน้าไหมเพื่อนๆปราสาทอะปราสาทข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเออนั่นแหละ คือเมืองที่เราจะไปกัน ต้องเข้าไปข้างในเนาะเพื่อนๆก็ เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะ
ให้เพื่อนๆดูนะก็มันเป็นเมืองแบบเศร้าๆไงไม่รู้อะเรามีความรู้สึกนะเนี่ยเข้าแล้วเข้าเมืองแล้ว นะเพื่อนๆก็ดูนะฟังเพลงไปด้วย เนี่ย เมืองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่ อยากให้เพื่อนๆเห็นสภาพเมืองไง เหมือนเราแบบขับรถนั่งเล่นไปด้วยกันนะเพื่อนๆแล้วก็ฟังเพลงจีนไป เราพาเราพานั่งรถเล่นนะเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะเพื่อนๆนะก็กล้องสะเทือนนะกล้องจะสะเทือนหน่อยก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยล่วงหน้าไปเลย สั่นมากเลยเพื่อนๆโอ้ ถนนไม่ดีเลยเพื่อนๆ แต่ทางเข้าไปในเมืองนะเพื่อนๆจะสวยมากเลย ขาเข้าเนี่ยผ่านสะพานนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูดีๆนะ นี่ให้เพื่อนๆดูสะพาน รถจะติดนะเพื่อนๆที่เนี่ย รถติดมาก ไปเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะเดี๋ยวหายรถติดแล้วประมาณ สักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเจอกันลอดอุโมงค์นะเพื่อนๆลอดอุโมงค์เข้าเมือง ก็อันนี้เป็นศูนย์การค้าเดี๋ยวออกไปขวามือคือศูนย์การค้านะเพื่อนๆก็ และข้างหน้านี่คืออพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ได้ประมาณ สองเดือนเพื่อนๆให้ให้คุณลุงข้ามคุณลุง นี่ไงเพื่อนๆอันนี้ชื่อว่าโพลีกอนนะเพื่อนๆเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่มากของเบซิเย่นะเพื่อนๆขวามือนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรประมาณนี้เพื่อนๆแต่อันนี้เขาชื่อโพลีกอนนะเพื่อนๆ โอเคก็มองไม่เห็นละลอดลอดสะพาน นี่ก็ยังคือโพลีกอนอยู่นะเพื่อนๆขวามือนี่นะใหญ่มากเพื่อนๆห้างที่ใหญ่มากๆเลย และติดข้างๆนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าคาสิโน นะเพื่อนๆอ่าเนี่ยแหละ ก็ยังไม่ถึงนะเพื่อนๆก็ไกลเหมือนกันแหละ ก็ นี่ก็รถติดนะเพื่อนๆรถติด รถติดระดับหนึ่งถึงถึงระดับสอง เออเนี่ยแหละเพื่อนๆก็ ดูนะเพื่อนๆเนี่ย นะ ดูวิวไปเพื่อนๆ เมืองนี้ชื่อเมืองเบซิเย่นะเพื่อนๆก่อนถึงมองปลีเย่เพื่อนๆจะต้องผ่านเมืองนี้ก่อน เห็นไหมป้ายดูป้ายเห็นไหมทางนี้ทางลัดไปมองปลีเย่ก็ได้ ไปแคลมองเฟรังก็ได้ ก็ให้ดูเมืองโดยเฉพาะเลย วิดีโอนี้ นี่ คุณตาตัดต้นไม้ นี่ ขยันจังเลย ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว เกาะดีๆนะคะคุณตา อันนี้เป็นรถบัสนะเพื่อนๆรถบัสในเมืองนั่งในเมือง มีสองสีสีแดงกับสีเขียว จ้ะ สัญลักษณ์สีเขียวกระพริบกระพริบนี่คือร้านร้าน pharmacie นะเพื่อนๆ pharmacie บ้านเราก็คือร้านขายยา อืมจ้ะ
นี่เพื่อนๆอันนี้ก็ไปไปอีกข้างหนึ่ง ที่รถบัสสีฟ้าผ่านไปได้คือเส้นเส้นอีกเส้นหนึ่ง อ่า เส้นตะวันออก แล้วก็ อันนี้ก็ ซ้ายมืออันนี้รถพยาบาล ambulance นะเพื่อนๆที่นี่เขาเรียก ambulance โอ้บ้านนี้ส้มเต็มต้นเลย โอ้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์ออกกำลังกายนะเพื่อนๆซ้ายมือเนี่ย ที่เป็นกระจกกระจกเนี่ยเพื่อน ซ้ายมือนี้คืออพาร์ตเมนต์นะเพื่อนๆ เขาติดกรงเหล็กข้างล่างเนี่ย เพื่อกันสองอย่าง หนึ่งกันนกพิราบ สองกันขโมย จ้ะที่นี่ก็มีขโมยนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ที่ฝรั่งเศสไม่มีขโมยนะจ๊ะมีเหมือนกันจ้ะ มีเยอะด้วย ติดไฟแดงจ้ะเพื่อนๆ ติดไฟแดงอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวออกไฟแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยเพื่อนๆขวามืออันนี้คือโอชองนะเพื่อนๆ โอชอง ก็เป็นห้างสรรพสินค้า ใหญ่เหมือนกันเพื่อนๆแต่ว่า อยู่ขุดลงไปอยู่ มีใต้ดินนะเพื่อนๆมีมีใต้ดิน อ่าเป็นชั้นใต้ดินมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น อยู่ลงไปใต้ดินจ้ะ นี่ไงโอชองเห็นไหมเพื่อนๆเห็นป้ายไหมแดงๆหญ้าต้นไม้อะไรก็บังหมด อ่ะย้อนแสงด้วยขอโทษจ้ะ มาเพื่อนๆดูรถคันนี้สิน่ารักจังดูนี่ดูนี่ซ้ายมือเฮ้ยน่ารัก
รถติดนะเพื่อนๆเพราะเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่เมืองที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะเพื่อนๆก็ แล้วต่อจากนี้ไปเราเราจะไม่เราจะไม่ตัดวิดีโอนะเราจะให้เพื่อนๆดู ว่ามันเป็นยังไง เหมือนนั่งไปด้วยกันอะโอเคนะ ดูไปเรื่อยๆ ขวามือนี้ก็เป็นที่ขายรถนะเพื่อนที่ขายรถเปอร์โย อันนี้ก็ฟอร์ด แล้วก็ถัดไปก็เป็นจากัว ไม่มีสปอนเซอร์นะเพื่อนๆ ถ้ามีก็ดี <laughs> ฝันไปก่อนเถอะ <laughs> หลับฝันไปก่อนนะจ๊ะ โปรดระวังค่ะ พี่ใหญ่มาค่ะ น้องเล็กต้องหลบค่ะ อืม ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆเห็นไหม China Market เห็นป้ายไหมเพื่อนๆเออนี่จะไปตรงนี้แหละเดี๋ยวอ้อมขึ้นไปอ้อม อ้าว เค เอฟ ซี ขวามือเพื่อนๆนี่อยู่บนเขาอยู่บนเนินนู่น ไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะ ถัดไปก็เป็นแมคโดนัลล์ จ้านี่ไง Asia Market คนขายก็น่ารักนะเพื่อนๆเจ้าของอ่ะเจ้าของคนจีนสองคนอ่ะน่ารักมาก นี่ไงมาแล้ว เค เอฟ ซี อยู่ข้างๆ เค เอฟ ซี เลยเพื่อนๆอยู่ข้างๆ เค เอฟ ซี มงปริเย่นะเพื่อนๆสำหรับเนี่ย เค เอฟ ซี เห็นไหมไม่ได้สปอนเซอร์นะเพื่อนๆถ้าได้ก็ดีค่ะ เค เอฟ ซี ยินดีต้อนรับค่ะ นี่ไงเห็นไหม Asia Market เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันจ้ะ